ในการใช้โปรแกรม Excel เพื่อใช้ในการตัดเกรดนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ การสร้างตาราง Pop ขึ้นมา โดยคะแนน ศูนย์ ถึง เก้า จะได้เกรด F คะแนน สิบ ถึง สิบเก้า จะได้เกรด Dog ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า Dog บวก คะแนน สามสิบ ถึง สี่สิบสี่ เกรด C สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า เป็นเกรด C บวก หกสิบ ถึง หกสิบเก้า เกรด B เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า B บวก และคะแนนแปดสิบ ถึงคะแนนน้อย ก็จะเป็นเกรด A ต่อไปเราก็จะมา random คะแนนกันนะครับ มาดูในส่วนของ midterm ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะใช้คำสั่ง round down เพื่อเป็นการตัดเศษลงนะครับ แล้วก็ในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง rand เพื่อเป็นการ random ซึ่งคะแนนที่ random ออกมาก็จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง แล้วนำไปคูณกับ สี่สิบ เนื่องจากคะแนน midterm เนี่ย เราจะเต็ม สี่สิบ นะครับ จากนั้นก็ใส่คอมมาหลังคอมมาเนี่ย ก็จะเป็นการอบอกตำแหน่งของทศนิยมนะครับ ซึ่งในหน้าที่นี้ก็เป็นศูนย์เพราะเราไม่ต้องการทศนิยม เราก็ใส่ศูนย์เข้าไปแล้วก็วงเล็บปิดก็ได้สูตรออกมา จากนั้นเราก็ copy สูตรลงมาทั้งหมด เราก็จะได้คะแนนในส่วนของ midterm นะครับ ส่วน final เราก็ใช้คำสั่ง round down เหมือนกัน เหมือนกับ midterm ทุกอย่าง เพียงแค่ในการคูณตัวเลข rand เนี่ย ก็จะเป็นเป็นการคูณด้วย หกสิบ เนื่องจากคะแนน midterm เอ้ยคะแนน final เนี่ย เต็ม สิบ จากนั้นเราก็จะได้คะแนนของทั้ง midterm และ final ออกมา เมื่อเรากด เอฟเก้า หรือกด enter เนี่ย คะแนน random มันจะเปลี่ยนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คะแนน random มันเปลี่ยนเราก็ครอบทั้งหมด แล้วไปที่คัดลอก จากนั้นไปวางในรูปแบบพิเศษ และคลิกตรงคอลัมน์ค่าหรือ value แล้วก็ตกลง คะแนน random ของมันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคอลัมน์ total นะครับ ก็คือเป็นการเขียนคำสั่ง โดยเอาคะแนน midterm มาบวกกับคะแนน final เท่านี้ก็จะได้คะแนน total ออกมา ส่วนในการตัดเกรดนะครับ อาจารย์จะใช้คำสั่ง if แต่ณที่นี้เราจะใช้คำสั่ง VLOOKUP แทน เพื่อในความสะดวกและรวดเร็วนะครับ เราก็จะเขียนคำสั่ง VLOOKUP แล้วก็เปิดวงเล็บนะครับ ในวงเล็บแรกเนี่ย ตัวแรกก็คือจะเป็นค่าที่เราจะใช้ในการตัดเกรดก็คือค่า total นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใส่คอมมาค่าที่สองเนี่ยก็คือค่า table array ก็คือค่า pop ที่ใช้ในการตัดเกรดนั่นเองนะครับ ซึ่งค่านี้เราจะต้อง fix ค่าให้มันด้วยโดยการกด เอฟ สี่ ต่อมาก็จะเป็นคอลัมน์ index number นะครับ ก็คือคอลัมน์ที่จะแสดงค่าโดยนับจาก table array นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นคอลัมน์ที่ สาม เราก็ใส่เลข สาม เข้าไป จากนั้นเราก็ใส่วงเล็บปิดก็จะได้เกรดออกมาตามที่ต้องการ แล้วก็ลากออกมาก็จะได้เกรด